กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะต่อไปจะเป็นตัวเลขของน้องแต้วที่หลายๆคนหลายๆท่านรอคอยเนาะครับผมเนาะพองวดที่ผ่านมาน้องแต้วก็ให้หกเจ็ดวงกลมให้เข้าตรงๆเลยครับบ่แม่นตัวกลับ งวดนี้แล้วเราก็ถาเบิ่งมานํกันครับผมว่าน้องแต้วสิให้เลขตัวใดชุดใดเพราะว่าน้องแต้วบอกว่า ตาเซ่ไปเข้าฝันเป็นที่เรียบร้อย บอกแล้วครับสามตัวสองตัว แต่ก่อนที่น้องแต้วปล่อยมานั่นก็คือให้มาเลขเจ็ดตัวเดียวเนาะครับผมนะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่ามื้อนี้จะปล่อยหมดทั้งสามตัว
ก่อนจบไลฟ์สดนะครับก่อนจบไลฟ์สดเดี๋ยวบอกความฝันสู่ฟัง
เดี๋ยวเรียกทูบ เอฟ ซี นะครับ
จุดเลยธูปบ่ มันสิบ่หลายตัวโพดบ่
เดี๋ยวสมคาถาก่อน
สาธุเด้อตาจันตาซี่ก็ได้
ไปแล้ว บ่ได้อยู่นำผม
ถูกน้ำกัน จะเป็นพัดลมบ่
คุณ
ขอให้ท่านได้เปิดโชคเปิดลาภเด้อแก่ลูกศิษย์เด้อศาลตาเซตาจันก็ได้คันธูปตัวนี้ค่ะขอให้แตก ขอให้แตกสามตัวตรงคันตรงกับเลขที่ว่าผู้ขาสิปล่อยนี่ขอให้ตรงกันเด้อ
เป็นแนวทางเด้อครับท่านผู้ชม
ก็ขอให้บุญบารมี
สัญจรบอกว่าเบาได้เบาว่าสันคนหน้าหน้าบอกมา
ศาลตาจันตาเซ เปิดโชคเปิดลาภให้แก่ผู้ขาแก่สายบุญตัวนี้เนาะค่ะผู้ขามาโดย
คุณอริยาเนาะนะครับ
ซึ่งคนงามความดีผู้ขาได้ขอ
นะครับ แม่หมานนะ
บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่ก็ได้ผู้ขาขอโชคขอลาภนำเด้อศาลตาจันตาเซก็ได้ผู้ขาสิมาเฮ็ดมาสร้าง
คนทองเนาะแม่หมาน สามศูนย์หก ได้สองใบแล้วคุณกิติศักดิ์ว่าสัน นะ
ตามคำมั่นสัญญาก็ขอให้ท่านได้เปิดโชคเปิดลาภแก่ผู้ขา
มันหมานเด้ อนะครับสื่อตัวใดก็ขอให้เขาขอให้มากครับท่านผู้ชม
ขอให้แตกสามตัวตรงกันปาฏิหาริย์มีจริงก็ขอให้ถูกผู้ขาแตกเด้อ
อืม ทุกคนเนาะทำงาน แต่การทำงานนี่มันก็บางอย่างเนาะบางคนก็โอ้ย เออนะครับ หาใส่แต่ละมือแต่ละเว้นกันยากอืมก็เป็นมีแนวทางนี่แหละครับ
ให้แตกสามตัวตรงเด้อปู่เอ้ย ขอให้บุญบารมี
ที่เฮาหวังเนาะ
ฮะแม่เอาเอาน้ำส่ง
สมสมสม
ขอบุญบารมีเด้อศาลตาจันตาซี่ก็ได้
เออ เป็นแนวทางพอได้ลุ้นเนาะเออพอเลือดมันสูบฉีด
ค่ะมาขอเสียงไทยนำ
พอได้ตื่นเต้น อืมเอา นะครับ มาฟังเนาะ น้องแต้วให้มาก่อนหน้านี้เป็นเลขเจ็ดนะครับปล่อยเจ็ดมาตัวเดียว ติดตามคุณปราณชัยเนาะ
ภาพเสียงเป็นยังไงบ้างเนาะ
โสรยา
ครับ
ศูนย์หกสองใบ
นะครับมันห่อนแห้งนะโทรศัพท์นอกเด้อพี่น้อง
อืมอืม
อากาศสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะเนาะค่ะสวัสดีเอฟ
ครับผม
ซี ทุกท่านเนาะค่ะที่ทุกท่านเขามา ล่อตัวเลขของน้องแต้วเนาะค่ะเมื่อนี้เนาะ อ่าทุกอย่างก็ขอให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะสื่อก็ยังมีสติเนาะค่ะแต่ก็บ่ได้สนับสนุนให้การเล่นการพนัน <laughs> เล่นกันเล่นอย่างมีสติ
ครับ
แต้วมาเมื่อนี้ก็คือว่าได้มาขอบุญบารมีศาลตาเซตาจันของเฮาเนาะค่ะให้มาขอพรเพิ่นอ่าให้เพิ่นได้โปรดเอ่อ เปิดโชคเปิดลาภให้กับ เอฟ ซี หรือว่าสายบุญเนาะค่ะ อ่าก้อนตัวเลขก้อนแต้วสีอันเขามาเนาะค่ะแล้วก็ฝันฝันเห็นเพิ่นเนาะค่ะงวดว่าหันฝันเห็นเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปบอกเนาะค่ะเพิ่นไปบอกน้องแต้วนั้นหกเจ็ดเนาะค่ะมาที่นี่เพิ่นก็เลยว่าอ่าแต้วก็เลยว่าคันตัวเลขที่แต้วปล่อยไป ก็ขอให้แตกสามตัวตรงและสองตัวตรง คำอ่าสิ่งสถิตอยู่นี่มีจริงแต่วางสีเนาะค่ะมาที่นี่ก็แตกอีหลีค่ะแตกหกเจ็ดเนาะค่ะ อย่าง เอฟ ซี ท่านไหนที่เพิ่นว่าอันบ่เห็นตัวเลขน้องแต้วว่าซั่นมันมันบ่แม่นเด้แปดสามพะนะว่ามันบ่แม่นเนาะค่ะแต้วบ่ทันได้มาศาลตาซีตาจันนะเทียแต่เพิ่งจะมาครั้งแรกเนาะค่ะ กะบัดที่นี่ก็พอตะเลขออกปุ๊บเนาะค่ะยามมื้อแลงมาแต้วก็มาฝันแต่ก็มาฝันว่าอ่าแต้วได้มาศาลตาซีตาจันของเฮานี่ล่ะ แต่ว่าอันนั้น เพิ่นนั่นมาทำความสะอาดเนาะค่ะในความฝัน แล้วเพิ่นก็บอกว่า แต้วก็เลยแนมไปเห็นตัวเลขเพิ่นก็เลยบอกว่าไอ้ มึงเห็นบ่เลขนั่นว่าซั่นว่าแต้วก็เลยว่าเอาทุกคนที่ไปนำกันนั่นเห็นเลขบ่แต้ววางสิ คนคนที่ไปนำกันน่ะบ่มีคนใดเห็นจักคนมีแต้วเห็นผู้เดียว ค่ะบัดที่นี้ แต้วก็เลยได้ย้ำ ย้ำบอกกับเพิ่นอยู่เมื่อคืนนี่แต้วก็ได้ขอเพิ่นเนาะค่ะว่า อ่าตัวเลขแต้วถ้าแต้วสิได้ปล่อยมื้อนี้เนาะค่ะก็ขอให้ท่านมาเข้าฝันอีกรอบนึงว่ามันสิแม่นบ่ อ่าพอดีเพิ่นก็ไปอ่าเข้าฝันแต้วเนาะค่ะเมื่อคืนเพิ่นก็ว่ามึงไปโลด ไปแล้วแล้วก็สิอ่า ให้แตกคือเก่าเพิ่นอยากสร้างชื่อเสียงนะคะสร้างชื่อเสียงของเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะเอาแบบ จ้ะ
เป็นตีหัวกันเป็นตีหัว
เพิ่นตีหัวกันแตกแล้วค่ะ <laughs> เลข แตกสามตัวตรงนะ
ตัวแรก
ค่ะ
ไม่ให้อะไรเด้อ
เอาเป็นตัวเลขเนาะค่ะเหมือนอีกอะเพื่อว่าละ เอฟ ซี เพิ่นก็รอถาดูเนาะค่ะ อ่าจังตัวเลขที่เพิ่นไปเข้าฝันน้องแต้วเนาะค่ะ อ่าเพิ่นไปเข้าฝันนั่นแต้วเห็นเลขเนาะค่ะ <laughs> เห็นจะจบ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเลย เมื่อนั้นแต้วให้เจ็ดตัวเดียวเนาะค่ะ สามตัวเนาะค่ะ ศูนย์ ห้าเจ็ด
ศูนย์
ศูนย์ห้าเจ็ด
ค่ะ ศูนย์ห้าเจ็ดเนาะค่ะเพิ่นไปเขียนให้บอกว่าคนลุก
เป็นเนี่ยตัวแดงจริงคือ
แม่นจ้ะเพิ่นเขียนให้จังเป็นปากกาแหมแดงจึ้งจึงอยู่เพิ่นเพิ่นเขียนให้ จ้ะ เจ็ดแปด
สองตัวเจ็ดแปดครับผม
เจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปด
ค่ะ
คือนี่ทั้งทั้งสองตัวสามตัวเลย
สามพันไหม
ฉันว่าผู้ใดไปเขียนให้
เห็นว่าอาจารย์
เพิ่นเพิ่นไปน้ำกันไหมคะเพิ่นไปน้ำกันเลยค่ะเพิ่นไปเขียนให้ไปเขียนให้ไปน้ำกันเลย จ้า
ไม่เขียนให้สามตัวก็สองตัว
เพิ่นเขียนให้สามตัวกับสองตัวตรง
อีกบอกครับตัวเลขเลขเลขต้องมาเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ด แล้วก็เจ็ดแปด
เลขอ่ามื้อนี้เนาะค่ะแต้วก็สิปล่อยตัวเลขที่แต้วมักนำเนาะค่ะ
ชอบ
เลขชอบเนาะค่ะ
นี่ล่ะที่ เอฟซีต้องการ
ชอบก็คือชอบแบบส่วนตัวนะคะ บ่ว่าแม่นเลขที่ว่าเพิ่นไปบอกเนาะค่ะเป็นเลขที่เฮามาเฮามักส่วนตัว
ครับ
ค่ะมักก็ตามบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ
ตามมาตาม
<laughs> ก็อย่าว่าหลายตัวนะคะเดี๋ยวฮอดมื้อวันเดี๋ยวหนูก็สิไปยังไปวงกลมให้อีกเที่ยหนึ่ง
ครับ
จ้ะ
เดี๋ยวสิมีโค้งสุดท้ายอยู่เนาะ
ค่ะเดี๋ยวจะมีโค้งสุดท้าย
แต้วโค้งสุดท้ายจะมานี่ไหมครับ
โค้งสุดท้ายบ่ค่ะน่าจะมาค่ะเดี๋ยวจะมาให้แบบเอาเป็นวงกลมเนาะค่ะ
ครับ
นับวงกลมนับมือได้พอเพราะว่า
เดี๋ยวเป็นวงกลม
เอฟ ซี เฮาสิได้มานำมือน่ะ
อ๋อ ประมาณวันที่เท่าไหร่ดี
วัน
ยังบ่ทันหูเดี๋ยวใกล้ๆแจ้งท่าน
เก้าวัน
เดี๋ยวเด้อ
ซื้อก็ได้ดอก
เอ้ยวันที่วันที่สามสิบเอ็ดวันเสาร์ดิ เอาวันเสาร์เนาะวันเสาร์เนาะสามสิบเอ็ดเลยบ่ เอาแบบเน้นๆเลยเนาะ <laughs> เอายังมันแรงเลยเน้นๆแล้วก็ไปซื้อแล้ว
ทั้งแรงเลยบ่ ยังมาแรงเนาะ เอาตอนเย็นเด้อพี่น้องอย่าลืมเด้อวันเสาร์ตอนเย็น
ถ้าถ้าสามถ้าสามสิบมันจะตรงกับวันศุกร์ ศุกร์
เอาเอาเมื่อสะดวกเอาเมื่อสะดวกเอา
เอาเดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่งเนาะไม่สุกร์ก็เสาร์
ไม่ศุกร์ก็เสาร์นะ <laughs> ไม่สามสิบก็สามสิบเอ็ด
เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่ง
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนึงแล้วค่ะเดี๋ยวจะวงกลมให้
ตามช่อง YouTube ไปเด้อพี่น้อง นะครับ
อ่าเลขที่แต้วชอบแล้วค่ะ มักส่วนตัวอีหลีแต้วมักเลขหกแปด
หกแปด
หก
แปด
ค่ะ
แปด
อันนี้มักมักคักๆแน่ๆเลยหก
เขียนไว้ให้นะเขียนไว้ให้นะเด้อ
แมนค่ะ
หกแปด
มักส่วนตัวนะคะ
เป็นตัวเลขที่น้องแต้วชื่นชอบครับผม
ทะเบียนรถอีกแล้วทะเบียนรถเก๋งบุกแล้ว
<laughs> อย่าวนเวียนวนเวียนกับวนเวียนกับผมที่เขาสุรินทร์อยู่นี่ล่ะ <laughs> ทางทางที่ว่าโหเด้ แต่อันนี้อันนี้คือส่วนตัวนะคะมัก
ถ้าเหมือนลดลงมาอีกแต้มหนึ่งจากเจ็ดแปดเป็นหกแปด
จากเจ็ดแปดอ่ะตาเซ่ตาจารย์เขาเป็นไปบอกศูนย์ห้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปดเนาะค่ะแต่ส่วนตัวแต้วแต้วมาหกแปด
แปด
จ้ะ
นะเลขมันอยู่หลักกิโลนี่แหละ
อยู่นี่ละจ้ะเรียกว่าไปใส่
เลขเนี่ยหลักกิโลนี่ท่านผู้ชม
จ้ะ ก็อย่าว่าหลายตัวนะคะเลขแต้วบ่ได้หลายตัวเด้แล้วก็ จังอัน หลายๆท่านเนาะค่ะแต่อย่าว่าแต้วเออแต้วเห็นตามคอมเมนต์เนาะค่ะว่าน้องแต้วนี่เอาเลขผู้นั้นผู้นี้มาปล่อยเนาะค่ะก็คือว่าล่ะค่ะมันก็สิมันบ่สามารถห้ามกันได้เนาะค่ะตัวเลขเนาะอาจจะเข้ากับอาจารย์ได้เฮาก็บ่ฮู้เพราะว่าแต่ตัวแต้วเองแต้วก็บ่ได้มีเวลาไปเบิ่งทางช่อง YouTube อยู่แล้วเนาะค่ะเพราะว่าแต้วก็มีแต่แต่มีแต่นอนมีแต่แต่บอกกับ เอฟ ซี นั่นล่ะแต่ละมื้อ
โทรศัพท์เข้าหลาย
จ้าโทรศัพท์เข้าหลาย
ครับ
ใจเย็นๆเดี๋ยวคนจะประกาศให้ฟังนะครับ
ใกล้แล้วล่ะใกล้เห็นแล้วเลขถูกเพิ่น กับทุกอย่างเนาะค่ะให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะก็อย่าดราม่ากันเนาะค่ะถือผิดก็อย่าว่าแต้วเนาะค่ะแต้วก็บ่ฮู้กันว่าเลขสิออกตัวใดก็คือว่าแต้วได้มาเป็นสะพานบุญเนาะค่ะให้สายบุญเนาะค่ะอ่าแต้วก็ขอภาวนาหรือว่าสิ่งสถิตอยู่นี่เนาะค่ะที่ศาลตาจันตาเซของเฮายายมีของเฮาก็ขอให้บุญบารมีผู้ขาที่เฮ็ดไว้แต่ว่าที่ผู้ขาได้สะสมไว้เนาะค่ะให้ท่านทุกท่านเนาะค่ะที่ว่าเป็นตาจันตาเซ่หรือว่ายายมี่เนาะค่ะให้มาเป็นสักขีพยานนำกันคันตัวเลขของแต้วเขาสามตัวตรงหรือว่าสองตัวตรงเนาะค่ะแต้วให้คำมั่นสัญญาแต้วสินำพาสายบุญมาสร้างน้ำทำบุญอยู่นี่แล้วแต้วสินำลงท่านแล้วก็บ่ว่าจะเป็นกองเหย้าหรือว่าจะเป็นนางรำเนาะค่ะแต้วสินำมาถวายค่ะบ่ว่าจะสิเป็นตัวเลขของแต้วหรือว่าตัวเลขของพ่อปู่อุดมของเฮาแตกเนาะค่ะแต้วให้คำมั่นสัญญาค่ะว่าแต้วสิมาสร้างน้ำทำบุญอยู่นี่สร้างบุญสร้างกุศลอยู่นี่ค่ะเดินทางมาหลักกิโลคือเก่าค่ะวันที่สามสิบหรือสามสิบเอ็ดแต้วจะมาวงกลมให้โค้งสุดท้าย
เลขน้องแต้วที่
ติดตามช่องยูทูบเพิ่ม
ฝากกดติดตามทางช่อง YouTube พี พี เพิ่นมาอ่าไลฟ์สดของแต้วมื้อนี้ค่ะทุกช่องทุกช่องเนาะค่ะที่เพิ่นมามื้อนี้ฝากกดติดตามแล้วก็กดคำว่าพิมพ์คำว่ารอ
รอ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 โค้งสุดท้ายนะครับ
รอค่ะรอโค้งสุดท้าย
รอโค้งสุดท้ายด้วยนะครับ
วงกลมให้เน้นๆเม็ดเดียว
จ้ะ วงกลมให้เน้นๆคือเก่าค่ะเม็ดเดียว โอ้ยเม็ดเดียวดอกสองเม็ด
ศูนย์ห้าเจ็ดเจ็ดแปดนี่เป็นความฝันของน้องแต้วเนาะครับผมที่ตาเซ่ไปบอกครับผม ส่วนตัวเลขชื่นชอบของน้องแต้วก็คือหกแปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่เป็นเลขธูปเสี่ยงทายที่น้องแต้วลองจุดเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผมมักตัวเลขน้องแต้วกับศูนย์ห้าเจ็ดเจ็ดแปดครับผม สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ดาชาแนล วี สอง แล้วก็สตาร์ดาชาแนลเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเนาะครับผมเนาะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานเด้อครับถูกหวยเบอร์ถูกได้จับเงินแสนเงินล้านกันทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ